สำหรับเดือนสิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2565 นะครับมีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด 5 ดวงนะครับได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์และ ดาวพระเกตนะครับทั้งหมดอยู่ 5 ดวงดาวโดยดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 17 สิงหาคมนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตรต่อมานะครับดาวอังคารกับดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ 9 สิงหาคมนะครับตัวของดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นปะและราชาโชคส่วนพระเกตจะไปอยู่ที่ราศีมังกรตัวของดาวพระศุกร์นะครับก็จะอยู่ที่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคเช่นเดียวกันเขาจะย้ายในวันที่ 8 นะครับเดือนสิงหาคมนะครับ8 เดือน 8 ไม่ใช่โปรโมชั่นนะครับแต่บังเอิญดาวย้ายพอดีนะครับและดวงสุดท้ายก็คือดาวพระพุธนะครับย้ายวันที่ 20 สิงหาคม ได้ตำแหน่งนะครับที่ราศีกันเป็นทั้งมหาอุดแล้วก็เป็นทั้งเกษตราธิบดีนะครับแน่นอนว่าในเดือนนี้ถือว่ามีดวงดาวได้ตำแหน่งค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับอาทิตย์ก็เป็นเกษตรอังคารก็ได้ปะร่วมราชาโชคนะครับดาวพระพุธก็เป็นเกษตรเป็นอุดดาวพฤหัสก็ยังคงเป็นเกษตรที่ราศีมีนแม้จะเดินถอยนะครับต่อมานะครับดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นราชาโชคอีกนะครับดาวพระเสาร์ก็เกษตรแต่แม้จะเดินถอยก็ยังไม่เป็นไร นะครับอาจจะมีผลบ้างตัวพฤหัสตัวเสาร์และสุดท้ายคือพระราหูอยู่ราศีเมษก็ยาวนานหน่อยก็เป็นเทวีโชคถือว่าเดือนนี้นะครับก็ มีดวงดาวได้ตำแหน่งค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยมาตรฐานภาพกว้างหากคุณต้องลงในรายละเอียดวางฤกษ์ก็แนะนำราศีมิถุนเพราะมันจะได้เป็นคุมพลเกณฑ์จันทร์เสี้ยวนะครับแต่อาจจะไม่ดีเท่าเดือนก่อนๆเดี๋ยวพูดแล้วจะนอกเรื่องอันนี้คือส่งผลในเบื้องต้นนะครับ หลักๆแล้วจะ ส่งผลต่อลัคนา 12 ราศีอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศี มิถุนนะครับหรือคนคู่นะครับอันนี้ผมว่าในช่วงเวลานี้นะครับมีจังหวะที่ดีและร้ายก็ทำมุมกันอยู่นะครับข้อที่ 1 ไอ้ตัวร้ายๆเนี่ยแน่นอนปีนี้ทั้งปีเนี่ยมันโดนหนีไม่ออกดาวเสาร์เป็นมรณะนะครับนั่นแปลว่าระวังโรคเก่านะครับมันจะกลับมากำเริบก็ได้เช่นนะครับดาวเสาร์เนี่ยโรคเก่าๆก็ได้เกี่ยวกับกระดูกก็ได้ไอ้พวกลำไส้ความยาวในร่างกายก็ได้หน้าแข้งก็ได้กระดูกสันหลังมันเป็นไปได้หมดมันอยู่ที่พื้นดวงชะตาถ้าหากทักษาเป็นอายุตกมรณะอันนี้อ้วกนะครับอันนี้ต้องบอกล่วงหน้าไว้ก่อนในขณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวคนจะบอกอาจารย์แล้วด้านดีมีไหมมีครับด้านดียังมีเพราะดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นเรื่องของความรักและเรื่องของการงานอยู่ในตำแหน่งเกษตรโอเคผมว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับใครโสดอยู่เนี่ยผมว่าเผลอๆมีโอกาสได้คู่หรือใครกำลังตกงานเผลอๆช่วงนี้ได้งานนะครับ เพียงแต่ว่าดาวมันโคจรวิปริตนิดนึงไอ้คู่เนี่ยมันยังดีนะครับเดี๋ยวแต่มันจะบ้าๆบอๆหน่อยเพราะดาวโคจรวิปริตเดี๋ยวมันรักๆเลิกๆเวลาทำงานเดี๋ยวมันจะบ่นหน่อยไม่ดีออกแล้วแต่ก็ยังทำอยู่ สักพักไม่เอาแล้วไปหาที่งานใหม่ก็ไม่พ้นสุดท้ายก็ทำที่เดิมเพียงแต่บ่นเป็นพิธีใครที่มีคนรักหรือลูกน้องนะครับลัคนามิถุนทำใจหน่อยให้เขาบ่นเป็นพิธีนิดนึงนะครับเพื่อความสบายใจแต่ยังไม่ไปไหน นะครับปล่อยเขาไปก่อนส่วนเรื่องเงินเงินทองทองอันนี้ผมว่าเดี๋ยวจะดีนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์นะครับ อยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นราชาโชคเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยกำลังจะมานะครับมาแบบเรื่อยๆนิ่มๆนะครับมาแบบง่ายๆจากเดิมที่ทำงานแทบตายไหล่พังเพราะอะไรเพราะพวกตบไหล่แปะแปะแปะ เองช่วยขอบคุณไว้งานฟรีตบไหล่ไหล่ช้ำแต่ตอนนี้ไม่ช้ำแล้วนะครับเพราะว่างานนี้ไม่ฟรีแล้วได้ตังค์ด้วยเพราะราชาโชคช่วยงานพี่หน่อยเอ๊ะช่วยงานข้าหน่อยเอ๊ะเองช่วยงานนิดนึงเอาตังค์ไป มันช่วยแล้วได้ตังค์ผมว่าดีนะครับเดือนนี้จากที่ผ่านมาไหล่ช้ำโอ้โหตบแล้วตบอีกช้ำแล้วช้ำอีกฟรีฟรีช่วยหน่อยรอบนี้ไม่ฟรีแล้ว ต่อมานะครับสาเหตุที่ไม่ฟรีเพราะตัวคุณเองเป็นเกษตรด้วยนะครับหลังจากวันที่20ไปตัวคุณเองเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุดทั้งแข็งทั้งแรงทั้งมั่นคงทั้งยิ่งใหญ่ผมว่ามันจะทำให้ตัวคุณเองพุ่งเหมือนกันนะในเดือนนี้นะครับถ้าทำจังหวะดีๆผมว่าพลิก ชะตาชีวิตได้เหมือนกัน จุดที่ต้องระวังคือรักษาสุขภาพไว้ก่อนเพราะไม่งั้นมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันไอ้พลิกนอนโรงพยาบาลเลยนะครับมันจะร้ายแต่จังหวะที่ดีเนี่ยผมว่าพลิกแล้วมันดีนะครับถ้าคุณระมัดระวังดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะดีพยายามออกกำลังกายให้ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าออกหักโหมไปมันมีโอกาสอันตรายเพราะดาวอังคารเนี่ยเขาเข้าสู่มุมวินาศนะครับและเป็นปะแล้วก็ราชาโชคมันแปลว่าออกกำลังกายอาจจะผิดที่ผิดทางเคยออกแล้วไม่เป็นไรรอบนี้ออกแล้วกล้ามเนื้อฉีก หรือว่านักกีฬาเคยเตะบอลรอบนี้โดนพวกเสียบสกัดแข้งขาหักกระดูกกระเดี่ยวพังมันเป็นไปได้นะครับ สาเหตุเนื่องจากดาวมฤตยูมันร่วมอยู่นะครับดาวมฤตยูก็โคจรมาร่วมมันก็ทำให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้ระวังนิดนึงนะครับอยู่ในภพวินาศของท่านดังนั้นถ้าป้องกันตรงนี้ไปได้ผมว่าที่เหลือดีนะครับโอกาสพลิกฟื้นได้ตำแหน่งงานก็ดีคู่ครองก็ดีนะครับตัวคุณเองก็มีความมั่นคงมากขึ้นเงินก็ดีมันแทบจะ perfect เสียแค่เรื่องของ สุขภาพนิดเดียวถ้าดูแลดีเดือนนี้พลิกฟ้าพลิกดินได้เหมือนกันนะครับถ้าวาสนาเดิมดีด้วยนะต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ว่าพออาจารย์พูดปุ๊บนอนอยู่เฉยๆตายอันนี้บอกเลย 1,500 ล้านเปอร์เซ็นต์คุณก็เละไอ้ผมคนไทยก็พังไปด้วยนะครับเพราะไม่มีใครฝืนอย่างนั้นได้ก็ใช้หลักความจริงไปด้วยอันนี้ก็คือบทสรุปของท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศี มิถุนในเดือนสิงหาคม 2565 ครับ